วัยรุ่นเอาใดลงมากลางสาสูบจากฟังนี่ฟังสาเทิง
เอาเอาเอาจับเอาจับเอา
เนี่ยอยู่บ่ยังผู้ใส่
เอาปลาผู้ใต้ได้นั่น
ปลาโดกิน
จับมาได้เด้อสองคนโอ้ เอ้ย พูดพอแล้วน้องไผ่พูด เฮ้ยใจเย็นลูกโอ้ยตายไง โอ้ยโอ้ยคนนั้นก็ทิเปิดตัวเปิด วันนึงได้สักมีคือว่าการวันนี้
สวัสดีตอนเที่ยงเด้อมื้อนี้ วัยรุ่นเอาใดลงมากลางสา สูบจากฟังนี่ ฟังสาเทิง นี่ แล้วก็ เอาลง พันไตจ้ะมันมีอัน สาเดียวน่ะมันเป็น2,000โอ้โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปะคอปะคอปะคอ ปะคอปะคอ กระโดดควม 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 ควมดัง ได้ตัวหนึ่ง เอาโดดมาเบิ้ง โดดจากฝั่งนี่ล่ะไปรุ่นเอาดางกลางไว้ ไปรุ่นเอาถังลงมา มันกระโดดสองตัวได้ตัวเดียวว่าหัน
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านน้อยครับ บวกที่สองไงที่สองครับ เราเบิ่งว่าจะมีปลาโดอีกตัวบ่ แต่ว่าคิดว่าเบิ่งตามรูปแบบมันแล้วมันน่าจะมีตัวเดียวเพราะว่า เบิ่งว่ามันกินปลามัน ก็ กินอยู่ห่างๆอยู่ อาทิตย์ละโตประมาณนี้แหละที่มันเคยเห็นมันกิน ก็เบิ่งว่ามันสิยั่งบ่
ปลาคอเต้น
แต่ว่าปลาคอปลายังสิ
ปลาค่อเต้นอยู่ว่าหันตัวใหญ่ตัวทอแขนน้องไผ่เนี่ยล่ะ
พ่อได้เก็บได้เลี้ยมอยู่ที่มึงส่ง
ตัวทอแขนน้องไผ่เต้นขึ้นหัน
อยู่ไส
ขึ้นหันเอาบ่ทัน
เต้นมันเนี่ย
แม่น
โอ้กันไว้อยู่เพราะว่าบ่อยากมันลงไป อันถ้าเทียมมีปลานิ่นก็สินี่ มันได้แพนะสิเด้ เบิ่งก่อนถ้าเทีย FC ก็ว่าอยู่พยรุ่นคือว่า ยกมันลงเลิกๆโลดน้ำจังซี่พอใส่ก็ บัดว่าเนาะ
อันนี้พ่อใส่อยู่เด้
รอเบิ่ง ฮะ
อันนี้พ่อใส่อยู่ขันพ่อตามล่าปลาโดน้ำพ่อใส่อยู่
ก็ว่า
บ่ได้เลิกก็นี่หรอก
เจ้าก็มันจกลงอีกก็สิแม่นคือว่าล่ะว่าอีกจักเฮ็ดนึงนี่ว่าสิคักอยู่เดียว
เอาก็บ่ทันจกดอกเขา
ไม้น้ำมันห้วยไม้น้ำคือว่าหลายเติบอยู่
เอาซ้ำนี่ล่ะเอาเลิกคักได้เถอะ เอานี่มันน้ำหลายอยู่ดอก
เอา เอ็งก็เบิ่งว่ามันสิยังเหยียดตัวบ่ปลาโดมัน
พันนี่เบิ่งแล้วกุ้งคือสิบ่หลายทำพันนั่นดอกเนาะ แต่ว่าปลาซิวนี่หลายคักอยู่นั่น บ่อนยำๆอยู่ปลาซิว ปลาซิวสิหลายอยู่ แต่ว่ากุ้งอาจสิบ่หลายซ้ำฟังลาง
เป็นได้ สิเฝ้าจับเอา ปลาคอไปยังแล้วสิเฝ้าน้ำใส่ไว้ พอยันปลาซิวมันตายยันกุ้งมันตาย
มันสิได้แพร่อีกปีต่อไป
แม่น ถ้าเดียมือดีขึ้นดีกินมกเสร็จแซ่บคือมือนั้นก็ พอได้มาเอาผาดังมาสอนหรือเอาดังมาใส่ก็สิใส่อยู่เสร็จ
บักหอยอั่นข่อยเอาบักหอยพันธุ์น้อยมาปล่อยแหมแพร่ดีอยู่แต่ว่าหน่วยน้อยบัดน่ะ
ต้องจบปล่อย
สิได้ไปเปลี่ยนพันธุ์ใหม่อยู่ นี่ในเนี่ยล่ะ
คันรุ่นนี้ก็ดีแล้วเนี่ย
พันธุ์นี้ อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งอีกเตี่ย
อันนี้บักหอยมาจากไอ้ เชียนลำเป่า
เจ้ามาปล่อยเตี่ย
แม่นเอามาปล่อยก็เห็นมีเนี่ยอยู่แต่ว่าท่านหลาย
อ๋อ ข่อยไปเอาบักหอยน้อยมาปล่อยหน่วยนี่น้อยทอจอมมันนั่นโอ้ยนั่นนั่นนั่นเอาแม่เอาแม่เอาแม่ เอา เอาไว้เลย มันบูดังออกไปเรื่อยๆตัวใดหน่อยๆ น้อยก็เอาปลาคอ เก็บออกขึ้นในมันหมดได้ปลานิ่นแพร ปลาซิวมันเต้นขึ้นมานี่แหม
หลาย
แหม
หาเนี่ยมันเก็บใส่ต่อไป
เดี๋ยวข่อยไปเก็บเอาเนี่ยมาเก็บใส่เอา
ไปหมกไปปล่อย
โอ้ย ปล่อยเส้นมดแดงกับของคักเด่น
อยากที่เด็ด
มันเต้นขึ้นมา เต้นมาค่าดัง มีรุ่นกลางไว้กันแม่นบ่ค่าดังแม่นไป ไปเลยล่ะเอ้า ปลาคอ ตัวงามอยู่ ไปกับน้องวันศิลป์กำลังมาจับปลาซอยปูรุ่นเด้อบักละ
สวัสดีครับน้องไผ่ครับ
สวัสดีครับน้องวสินครับ
ห้วย แม่นหยังนั่น โอ้ เห็นแนวเล่น แนวเล่นน้ำปุ่น
ย่ำพอปลายังขี้อื่นเป่า
โอ้น้ำปอปลา โอ้น้องวัดศิลป์มาเอา
เอาปลาเงี้ยนี่จับเอาเนี่ยจับเอา
มาเอา ท่านเอา จับเอาจับเอา โอ้ยอย่าเห็ดแห้งเลยเด้อ
เอานี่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 ตักเอาแต่ว่า
ไปไป เดี๋ยวเอาออกเอาออกโอ้ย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 ไป
ตักอยู่ก็
ไปขู่น้ำปูนุ่นโอ้ย
เฮ้ย
เอา
โอ้ยปลาซิวกว่า
ขู่ปลาเที่ยวรอบหัวมึงโอ้ยไป เออ เอามันได้เด้อของขี้ต้ม
เอานี่ใส่เหนียว
ไปเอาใส่ ไปเอา
นี่ใส่ก็ได้
คุณ
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
ครับพี่น้อง
เงี้ยนวัน สูบปลาก็เลยเฝ้ามา เอาง่วนกินน้ำลงมาแล้ว
มันสิได้โตแก่เร็ว
ว้าถ้าพ่อได้ยินเสียงห้องแล้วแม่เอาง่วนกินน้ำ
คุณว่าเขาได้พอกันแล้ว
โอ้ ย
ก็คือพ่อเขาไปสอนเขาเจ็บเอาเสียงเนาะตัวใหญ่ค่ะปัน
แม่นอยู่เนี่ย
เอ๊ะ
เก็บเอาโลดมันแสบเด้เห็นว่าเขาเห็ดตอนนั้นแสบคัก
นี่ไงคุณแม่ ปาด
นี่ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เดี๋ยว ดูสิไฟใส่โค
พอล้างก่อนเนี่ย
จัด
ล้างคือกันจังเอาใส่อัน
จังมาเงาเนาะ
เออ มาขอไปล้างก่อน
สวัสดีจ้าแม่นายจ้า มาเก็บปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว
อันนั้นก็หลายกุ้งก็หลายอยู่เด้
ชวนแม่มาพร้อมมื้อนี้เราแม่มวนมาพร้อม เป็นไงบ้าปุ๋ยคือบ่ลง
เดินขากล้องอยู่
ติโอ้ ว่าสั่นติ
กล่องบ่มาลงบ่ได้เด้
กล้องมาลงบ่ได้
โอ้ย
เราอ่ะ
มากันมา
มาเนาะ
กุ้งก็หลายอยู่มัน
ปลาคอตัวนี้คือหันเห็นบ่ล่ะ
อ่ะพี่น้องครับ บกเรียบร้อยครับ
ปลาผู้หญิง
ปลาผู้หญิงพะนะ
ว่าหยัง
จัก
ปลาทีไม่ยิ่งเอา
หน้าที่แม่ยิ่งพะนะเพิ่นว่า
มาเอาขันผู้ใดว่า
หน้าที่ผู้ใส่
ปลาไม่ยิ่ง
ไปให้ใส่ก็เป็น
เนี่ยปลาดุกอ่ะ
มาเอาปลาผู้ใส่เนี่ย
อยู่บนนี้แหละ เอาปลาไม่ยิ่งอ่ะ
ปลาผู้ใส่
ปลาดุกมันเอาไปรุ่น
เนี่ยอยู่บ่ยังผู้ใส่
ไหนล่ะ
เอาปลาผู้ใส่ได้นั่น
ไอ้ปุ้ยปุ้ยลงมาเบิ่งยังให้ไปรุ่นเอา
ใส่ล่ะ
นั่นน่ะ
ปลาผู้ใส่บ่ปลาผู้
มีตัวสีเสียไหม
ปลากุ้งไหมพี่น้องเอ้ยมันในปลากุ้งมันตัวใหญ่งามครับ
ที่ไหนล่ะปลาดุก
เอาเราเบิ่งเลยครับพี่น้องมื้อนี้บกเราเด้อครับกุ้งซิ่วซะมันหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเบิ่งแน่เอ้ย
ที่ไหน
ยินว่ากุ้งซิ่วไหลก็แม่ม่วนมาพร้อมแล้วปลาปุ๋ย
บ่ต้องสบกอยู่แท้
เอาผู้เฒ่ามาเก็บให้
เห็นแล้ว
ตั้งแต่เปียก
โอ้
เอ้ยน้อง
แม่นหมดพี่น้อง
ยากยากอยู่
เดี๋ยวเราก็ไปตะไคร้ให้เด้อ
อ้วนอ้วนเฮ้ย
เดี๋ยวย่านเขาย่างไปได้เสียหน่อยที่เจ้า
เนี่ย
เดี๋ยวว่า
มึงเนี่ย
เป็นเสียง
มึงเนี่ย
กุ้ง
เออไปแล้ว
ใส่
ขึ้นมาแล้ว
นั่นนี่โอ้โหใส่ละใส่ละ
แม่ตัวมาแม่เนี่ย
เอาเดี๋ยว
เอาวิ่งนี่เด้เอาวิ่งส่วนเอา
มึงกุ้งให้ข่อยก่อน
โม่เป็นเลย
โอ้ยก็ว่ามันปลา
โอ้ย พี่น้องมึงกุ้งให้ข่อยแน่ปุ้ยข่อยเอาขึ้นด่วนเหรอ
เอามีปลาขาวหน่อยนี่นี่
ขาวให้นี่
ไปรุ่นเด้อ
ปลาขาวคือปลา
งามค่ะ
ปลาขาวหน่อยปลาขาวหน้า
ขาวคือแม่นปลานิ่น
กุ้ง
ปลาขาวได้ไหมตัว
ปลาขาวหน้า
ปลานิ่นก็สิ ปลานิ่นก็สิหูจักอยู่ตี
หมดปลาดีเลยจี
เอาลูกสองแล้วแม่
โอ้ย
เอา
ลูกสองเมียสามตัวจี
ระวังเด้อ
เนี่ย
ระวังหยัง ระวังไว้ลูกสองเมียสามบ่
เออ
บ่ระวังยัน
โอ้ย
เมื่อแน่แน่
นั่นนั่น
ขึ้นมาอีกแล้ว
ไป พูดออกไปพูดแล้ว
โมเมนต์คนละตัว
เอา
ไปยังไง
ปลาดุกได้นั่น
เอา
ไปใช่ละ
เลยอยู่ขาเจ้านี่
ตัวนี้ซื้อนี่ละ
ปุ๋ยลง
โอ้ยเนาะ
บ่เบิ่งก็บ่ได้อัน ต่อขา
พี่น้องกุ้งเอาไข่แม่ม่วนไปผู้เจ็บ
ไปไป
เดี๋ยวไปแล้วเก็บเดี๋ยว
ขึ้นมาเบิ่งกันนะ
เออ
นี่นี่
สิขวดเท่าเรา
ไปทางไหนล่ะ
นี่ละ
ไป
ทั้งสองตัวสอนถึง
เอา
ขึ้นขึ้นเก็บใส่น้ำ
ได้บ่
บ่
พอมันอยู่ข้างล่างดิ
ใส่ปลาขาวตัวลูก
ของบ่
อันนั้นจังถึงว่าพ่อสิหูแม่เพราะว่าเขาว่าท่านใด
กุ้งตัวใหญ่ไหลข้าน
ปลาไหม
ปลาดุก
นี่ละรุ่นนี้ละเมื่อวาน
รุ่นนี้ละปลาโด
เอา
เอาพูดถึงว่า
รุ่นปลาโดจีน
แม่น
รุ่นนี้
ปลาโดกินมันแหม
นี่ละปลาโดสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราบอกว่านี่จบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีตู้กันแท่นเด้อ
ลูกบอกว่ากัน
เยอะแท้
เลี้ยงหุ้ยพี่น้องเลย
โอเค
ปลาหยังล่ะปลาน้อยปลานิ่นหรือปลาหยังล่ะ
ตัวใหญ่ๆงามเอามีตู้เอา
เอาลงในถังเลย
บ่ปล่อยก็ได้ดอกเมียเอารถ <coughs> ไปหมก
หมดไปตัวหนึ่ง
อุ้ยปลาคอ
ใส่ปลาคอยี่ใส่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปใส่ไปใส่
เห็นได้
ใส่เด้อ
เอา
เอาจับมันได้เด้อสองคนเอา
ได้สองคน
เอาโอ้ เอ้ยเอาจับมันได้จับมันได้ อู้หู จึ๊บปึ๊บจึ๊บเฮ้ย
อย่าติงเงี้ยเด้อ
เนี่ยปลาดุกก็มีเด้อรวย ไม่ยังเสียแล้วหน่อยทิ้งบัดนี้
ไปเข็ง
โอเค เอาปลาเข็งกับกักนึง
ตัวที่
ไป
ใส่ถังมันเด้อ
มาพี่น้องมา
เห็นบ่
ใส่ลงไปดีๆเนี่ยล่ะ
ไซโลไซโล
นี่ตู้อย่าลงเลิกเด้อตมอ่ะ
เป็นหยัง
ย่านพาจะเสีย
แต่นี่ก็สิเสียเลยนั่งนี่ก็ได้
เอา ปลาเขาให้ปลาเขาหน้าตัวนี้ปล่อยเส้นมดแดงมันในเปียงนี่นะ
เปะลงตี
คือว่าคักปานนั้น แม่นปลาเขาหน้าไม่มี ทุบหัวดีๆซะแล้ว เมียของห้างมดแดงมันพอซองที่ออกมามุมกลับหมดไหม ไว้ ปุ่นอ๋อใส่ผักสวงด่างก็ไปเยี่ยมอากคนนี้นี่
โดนยุ่งใส่
ปุ่นมันแหลมมาทางไม่ไงปุ่น ปลาดุกพี่น้องก็ตัวใหญ่ครับฟังนี่ก็สิบ่อลังการแต่ฟังเถียงหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย อีกแล้วเสียงแล้วที่เป็นขวดน้อยแล้วป่านนี้
บัวปลาเข็ง
ปลาเข็ง หาปลาเข็งกะกักนึง
เว้ยบ่ได้หยังดอกไปถึงนั่นน่ะ
เอาที่วางสั่น ว่าแต่เอือก็เสียหมดเลยแล้ว
หาปลาดุกตัวยุ่งสิเด้อ
ปุ่นมันแหลมมาทางไม่ใหญ่ปุ่น จับใส่กันครับพี่น้องกุ้งเซี่ยวก็หลายมาเด้อพี่น้องเลย
เดี๋ยวมันแผลเก่ามันมี
ไม่อีทางน่ะยังน้องไผ ไม่ยัง
ปลาค่อยอีกเด้
ปลาคอติ
ปลากันดุกละไม้ลุงนุ่นสิเด้อ
ปลาทั่ว ทางไหนน้องไผ
นี่แหละครับ
เอาใส่ทางไหน ใส่ ใส่เนี่ย
ดีๆเด้อสอง
ค่อยๆหาเอาหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ปลาดุกปุ๋ยปลาดุกที่
เห็นไหมเห็นไหม
นี่คือใส่วิ่งล่ะปลาดุกตัวนึง
เห็นไหม
ไหนไป
เห็นไหม
มันเป็นโตเลยล่ะ
เห็นไหม
ปลาคอให้ดุกหน่อยไฟ
โอ้ยถ้าเน้นหน่อยมาหางุ้มปลาดุกยังได้บูไปเลยนะ หาเบิ่งดีๆนะ
ยังไงพากันบ่ได้เด้มันหลุยมาพี่เจ้
เนี่ยหาเบิ่งดีๆมาหาเบิ่งซอยไฟนี่ไหม ที่นี่ละค่อยๆเศร้า นานได้แล้วโอ้ย เอารอเบิ่งเรื่อยๆหาเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ ค่อยๆหาแม่น้องไฟไม่ที่เขาห้อย เห็นปะ เห็นปะ
เอ้ยอย่าไปถือข้าวไปดิ
เห็นปะ
หัว
เห็นปะ โอ้โห ลงไป ก็ไปจงไปตอนหน่อยทิ้งนะ เห็นบ่น้องไฟด้วยนี่ นี่เห็นงามไหมบ่ เคยจับปลาแต่น้ำโขงมาจับปลาน้ำสาเป็นได
เอาพะเนียตัวนั้นได้หรือบ่ไป
ได้แล้ว
เหลืออยู่ตัวหนึ่งมานะ เอาเศร้าหาไปเรื่อยน้องไฟค่อยๆเศร้า มันมาเรื่อยๆเด้อ แม่นบ่นั่น โอ้ย ได้แล้ว
อย่างนี้
ใส่
เข็ง
โอ้ย
จับปลาเขาได้
เอ้ารุดแล้วน้องไฟ ปลาขาวบ่มักพอนะน้องไฟว่า
มันไปกูนี่ จับดีๆ
อ่ะรอไปเรื่อยๆครับพี่น้องกุ้งซิ่วครับไปตะวันแต่ตำหุงแซ่บบางอย่างนี่
มัดแม่ใหญ่
ผุนปลาขาวก็ง่อมแล้วไม่ยิ่งยองอาปากงามๆไปทางพุ่น
ไม่ใช่ละ
เอียงน้องไผ
เอากล้วยป่า
โอ้ย
เดี๋ยวนี่
อันผ่าตัวนี้ขาดได้หนองไผคือคักวะ เอาลมพัดมาปิววาวาวันโจเวินฟ้าพี่น้องเลยขาผ่ามากวงขากวงแน่สนองไฟ เห็นบ่น้องไฟ เห็นปะ เห็นปะ แม่เล่นตัวมือหาปลาด้วยนี่
เอ๊ะโตบ่เอ้า
ฮะ โอ้ยน้องไฟปลาตัวเนี้ยบ่สู้อยู่นี่
ที่ตั้งหน่อย
บ่ใหญ่
หุ่นอีคิวสร้างคนนะเมียตู่ว่า
คิวตั้งอันไปรอปูกินนั่น อันนั้นมันขึ้น อะไรวะ
ฮะ พูดพูดพูดพ่อแล้วน้องไผ่พูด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 เอาแม่ไม่ไงไปแล้วมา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 แล้ว เฮ้ยใจเย็นลูกโอ้ย ก็คือว่าอีคิวสร้างเนาะโอ้ย โอ้ยนั่นแม่ครูรู้อยู่ป่าบ่เห็นติโอ้ย
เก่งแล้วประตู
ได้ปะ
ไปแห้งได้ไหม
เอาไปใส่ป่าที่นี่
เดี๋ยวเด้อปลาคอทำเด้
โอ้ย
ไปใส่ซ้ำบ่ได้ปลา
มาพานี่หน่อยมาหลิตมผักใส่หน่อย
โอ้ยนี่นี่นี่น้องมันตินนี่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 
มันเล่นได้เดี๋ยวนี้บ่ได้มาจับปลา
นี่นี่น้องมันตินนี่นี่
นั่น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 ออกแล้วน้องไผ่
เฮ้ เฮ้ยระวังปลาดุกอยู่นี่ระวัง
โอ้ยปลาดุกเนี่ยนั่น
กูดูกับว่าอย่างเราตอนนี้
เอ้ยได้บ่ปลา
บัวบ่เห็น
เอานั่นเด้พูดไหม
ว่ายังวะแม่
นั่นแหม่
ไปกิน
นั่นแหม่ปลาค่อแหม่
เอ้ย
นั่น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  นั่นน่ะ
ตัวนี้ได้บ้างหัน
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปลูก
อืม
ไปแห้งมันจะเย็น
เห็นปะ
เห็นลูกละปลาคอแม่เสียดาย
แม่เด้ อีแม่บอกว่าให้จับปลาดุก อันเลื่อนคว่ำไหม
เนี่ย
นี่มันใส่
เอาใส่คู่ลูก
มิดนี่ เนี่ยขึ้นไปเถียงหน้ากันเด้อเป็นหยังว่าเป็นหยังดอก ไปหายอยู่ทางไหน จะว่ามันน้ำปลาจะว่าปลาแดก
ปลาคอตัวน้องมันตินไหลว่างันแหม่
ได้แล้วได้แล้ว
หยุดได้ไป
บ่แม่นคนละตัวตัวนี้ตัวน้อย
กี้มันน้ำปลาเป็นปลาแดก
ค่อยๆจับไปแห้งมาได้ดิ
นั่นล่ะใส่
นี่เราจะตัวไหม
มันดูด
นั่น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 
ไปแห้งหมดละ
เออ จับเอา จับเอานั่นวุ่นตายหนาแล้วลงรอดงามขาหยาตู้เอารอดรอบสองช่วยแท้ เอา
เดี๋ยวขอแถมมึง
เอาเขี่ยมาใส่พี่มาใส่พี่ โอน
เทปลาดุกที่ซื้อน้ำ
โชว์นะโชว์นะ
โอ้ย
โอ้ยเอาได้บ่เนาะ เอาใส่คู่ไว้
เป็นตาแสบค่ะ
โอ้ยค่อยๆจับกุ้งมันสิออก
ใส่ ใส่คู่ไว้
โอ้ไปแล้วที่นี่เต็มคู่ไปอูรูแล้วที่นี่
เต็มคูแล้วไปกัน อันนี้ไปน้ำนะยา
ไปพี่แม่พี่เต็มคู่ไปเรียกไม่ไงกุ้งเต็มคู่อยู่พี่
ไปเก่ง
เก่งก็เอาใส่ถังน้ำยาตู้พี่
ปาด
ปาดกุ้งซิ่วแม่พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ต้ม
เดี๋ยวปลาคอออกก่อน
ไปล้างประตู
นี่แยกออกปลาคอนี่
เอา ไปยังปลาเค็งอ่ะ ปลาเค็งสิ
เหยียบติดไฟยังวะลืม
เอาปลาคอนั่นเด้อบักละ
เหยียบติดไฟยังวะลูกนะ
เอาพี่ นี่เอามาได้เอามาได้ปะคอ ไต่หวิงไต่หวิงบ่แม่นพูนพูนพูน ท่วมบ่
ผู้รู้ยันเป็นปลาดุก
ได้บ่ มาแล้ว เอาไป
กำลังล่างครับพี่น้อง
โอ้ยงามคักงามปุ้ย
นี่โอ้กุ้งไหม
ขาวกับทองกันพุ่นน่ะ ตรงนี้งามคักงามแหน่มีแต่กุ้งกับปลาซิวพี่น้อง
ขาวหน้าบ้านเฮาตัวนี้ไหม
นี่ปลาขาวหน้าบ้านเฮา
เฮ็ดสมแล้วเพียงไอ้ซ้ำ
มันน้อยมันพ่อสมย้อน
อ๋อหน่อยก็จะเป็นมันเพียงซะแล้ว เป็นแล้ว
กระปุก พี่น้อง
ว่าอยู่เด้
บัวพุ่น
งามแท้ว่ะ
บ่จะติแม่
อุ้ย
เลยให้พ่อกระปุกก็เรียกออกไว้สิไปเฮ็ดสม
เรียกกุ้งไฟกัน
มันสิพออยู่ที่หลายอยู่เด้
เรียกออกไว้ทา
ทางนี้ก็มีเนาะ พี่น้องเพีย ปลาขาวไห้ปลาขาวหน้าครับปลาซิ่วตัวใหญ่กุ้งได้หลายครับพี่น้องขาวๆอวบๆตัวใหญ่เด้งดุงดิงดุงดิงอยู่คุณมันยังอีกข้างคุณ ทางนี้มันยังไม่ตุ
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ โอ้ยโอ้ยปลาทั่วอันว่าเป็นมวยนี่บนนั้นไปทิเบ้อเจ้าเบ้อเจ้าพุ่นเบ้อตบหัวลงเลยเบ้อ พุ่น
ก็ปิดว่าไดเด้
มีว่าทางนั้น
ปลาดุก
ปลาดุกใหญ่ติปลาดน้องเลย แต่ว่าก็สิบ่อลังการซ้ำซ้ำฟังสาครับพี่น้องเมื่อวานเราว่าได้ ปลาดูพะนะ
มื้อนี้คือบ่เห็นปลาโดบ่
นี่มีตัวเดียวเท่านั้นมีตัว
ใส่ได้ติปลาดุก
ใส่ได้ปลาดุก
ใส่เลยน้องไปหัวลงไป อ้าว
เอา ปลาโดมีตัวเดียว
นี่ตัวเดียวแต่ตัวใหญ่
แม่นอยู่ฝั่งนั้นมันได้ปลาโด
เฮ้พี่น้องวันนี้
เท่
ว้าวโอ้ หมอพันหนึ่งได้สักนี่คือว่าคักวันนี้นะพี่น้องเดี๋ยวคน ดินตามๆครับคุณคอคุณยังไงครับพี่น้องมันก็ตัวใหญ่เอกครับคุณคอ ท่านนี้ครับคุณซิ่วคุณเฉียงครับพี่น้องคุณขาวความเอ้ยความกุ้งตัวงามๆเอาน้องนิ่นหน่อยครับพี่น้องเอ้ย
ปลานิ่นเอาไปปล่อยเด้อปลานิ่น
แม่น
ได้อยากมึงปลานิ่น
หมานคักเด้อจ้ามื้อนี้
คักปานยัง
ขอบคุณที่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจเด้อจ้ามื้อนี้ ตามล่าปลาโดได้ปลาคอ
บุยตามลาปลาโดได้ปลาคอ
หมานจ้ะ
ไอ้ยาเนี่ยเราหยับเรากล้อง
นับกล้อง
หา
บอกมัน
เอาเลยครับฝากพี่ฝากน้องไว้ที่นี่กันเด้อครับฝากเลยกดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับ เที่ยงนี้มื้อนี้พี่รุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า